ตอนที่หก ข้ามหน้า มือเล็กนั้นยกขึ้นแตะเบาๆที่ศีรษะบริเวณหน้าผาก คนด้านข้างปลายตามองเล็กน้อยแล้วยังคงนั่งนิ่ง เซียวจุนขยับตัวนั่งตรงแล้วทำหน้างอหลับตาหนัก พร้อมเบ้ปากเล็กน้อยใส่อีกคนไปครั้งหนึ่ง จากนั้นก็เปิดผ้าม่านออกดู ตอนนี้ก็เริ่มเข้าเขตบ้านเมืองของชาวบ้าน ตลาดที่มีพ่อค้าแม่ค้าขวักไขว่ เซียวจุนเอามือลูบท้อง นี่จอดหน่อยได้ไหม ข้าหิว คนร่างบางพูดออกไปแบบนั้น อีซานไม่ได้กล่าวว่าอะไร แต่ก็ยังไม่ได้สั่งคนขับม้าให้จอด นี่มันจวนจะเย็นแล้วนะ ท่านจะเอาข้ามาทรมานให้อดข้าวอดน้ำตายใช่หรือเปล่า ท่านนี่มันใจร้ายใจดำจริงๆ ว่าแล้วก็ชะโงกตัวไปด้านหน้าเพื่อที่เพื่อที่จะสั่งคนขับม้าให้จอดเสียก่อน จอดก่อน จอดตรงนี้ ด้านหน้าเป็นโรงเตี๊ยม ถึงที่พัก เดี๋ยวถึงที่พักแล้วขอรับ ได้ฟังอย่างนั้นก็ยอมกลับมานั่งแต่โดยดี เมื่อกลางวันก็ได้กินหมั่นโถและเกี๊ยวไปนิดเดียว เหตุเพราะว่าไม่ชอบหน้าคนบางคนจึงกินข้าวไม่ลงอะไรแบบนั้น พอถึงเวลาก็หิวข้าวก่อนเพื่อน อีซานไม่ได้ว่าอะไรให้ พอรถม้าจอดที่หน้าโรงเตี๊ยมทุกคนก็ลง เซียวจุนจะออกไปเดินเล่นที่ตลาดหาอะไรกิน เจ้าจะไปไหน ข้าจะไปตลาด อาหารที่นี่น่ะก็มี ปกติทุกครั้งที่เราออกมาตรวจเยี่ยมชาวเมือง ก็จะมีการจัดต้อนรับเตรียมไว้อยู่แล้ว ไม่ต้องออกไปในเวลานี้ คนร่างสูงพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ไม่ดุไม่ได้ดุด่าว่ากล่าว จากนั้นก็เดินนำหน้าเข้าไปด้านใน เซียวจุนยังคงทำหน้าบึ้งอยู่พอประมาณ จำใจเดินตามเข้าไป ด้านเหมียวอิง การได้เห็นพฤติกรรมของท่านอ๋องใหญ่กับพระคู่มั่น นางก็คิดแผนอยู่ด้านในไว้หลายอย่าง ข้อที่หนึ่ง ไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่ารู้แล้วท่านอ๋องอีซานก็ไม่ได้โปรดว่าที่พระชายา สุดท้ายนางก็จะได้ขึ้นเป็นตำแหน่งอย่างที่เขาเคยได้กล่าวไว้ ข้อที่สองนั้น หากแม้ว่าเซียวจุนไม่ยอมสละตำแหน่งแล้ว ก็จะต้องหาทางกำจัด และแผนสุดท้ายนั้น คือเปลี่ยนให้ท่านอ๋องเล็กขึ้นเป็นฮ่องเต้ในอนาคต ซึ่งนั่นก็ดูจะยากเกินไป เพราะว่าการกำจัดอ๋องใหญ่ไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ง่าย ยกเว้นเสียแต่ว่าท่านอ๋องเล็กเห็นดีเห็นงามด้วย เข้าไปด้านในก็ตระเตรียมที่พักผ่อน เซียวจุนไปที่โต๊ะอาหารแล้วก็ขอน่องไก่ตุ๋นชิ้นใหญ่มาหนึ่งชิ้น ข้าขอรองท้องก่อนเถอะ ข้าหิวจะเป็นลมตายตรงนี้อยู่แล้ว โต๊ะของท่านอ๋อง หาได้ให้ใครกินก่อนได้ วางลงเดี๋ยวนี้ อืม ก็ข้าหิวจริงๆนี่ ถ้าอย่างนั้นก็ให้ข้ากินข้าวก่อนสักหนึ่งถ้วยก็ได้ เซียวจุนต่อรอง ได้ ถ้าอย่างนั้นเจ้าไปนั่งตรงมุมนั้น เจ้าเป็นผู้ติดตามท่านอ๋องใช่หรือไม่ คนในครัวถาม อืม ใช่ พยักหน้าแบบนั้นเราไปนั่งรอที่ตรงมุมห้องตรงโต๊ะตรงโต๊ะไม้ตัวเล็กๆ ระหว่างรอข้าวกับผัดผักจานเล็ก อีซานที่เข้าไปคุยกับผู้ต้อนรับด้านในก็เดินออกมาที่ห้องอาหาร เห็นคนตัวบางนั่งอยู่ มานั่งตรงนี้ เขาเอ่ยเรียก เซียวจุนก็ชั่งใจ ไม่เป็นไรหรอก เขาจะเอาข้าวต้ม ให้ข้ารองท้องน่ะ ทุกคนยังไม่หิวก็ไม่เป็นไรหรอก เซียวจุนตอบ แล้วก็นั่งสงบเสงี่ยมรอข้าวอยู่ที่เดิม ถ้างั้นก็ไปตามทุกคนลงมา บอกว่าถึงเวลามื้อค่ำแล้ว อีซานกล่าวกับพ่อครัว แล้วก็นั่งลงตรงโต๊ะอาหาร เซียวจุนทำสีหน้างุนงง หรือว่าอีซานก็หิวข้าวเหมือนกัน ถึงได้เปลี่ยนแปลงเวลามื้อค่ำมาเป็นมื้อเย็นเร็วกว่ากำหนดถึงหนึ่งชั่วยามแบบนี้ หลังมื้อเย็นผ่านไป ถึงเวลาเข้าห้องพัก พระคู่มั่นก็ต้องอยู่ในห้องพักกันกับท่านอ๋องทั้งสอง ผู้ติดตามและนายทหารก็ต้องอยู่ห้องแยกต่างหากคนละชั้น นี่เป็นปัญนี่เป็นปัญหาใหญ่ของเซียวจุน เหตุเพราะว่าไม่อยากพักกับอีซาน ข้าจะไปนอนกับผู้ติดตามของข้า คนร่างสูงก็ไม่ได้กล่าวว่าอะไร เขาเข้าห้องพักก็ไปนั่งอ่านหนังสือราชการ ภารกิจฮ่องเต้ที่มอบหมายมาให้ ก๊อกก๊อกก๊อก ขอข้าเข้าไปด้านในได้หรือไม่ท่านพี่ อืม เข้ามา เทียนกู่เดินผ่านห้อง เทียนกู่เดินผ่านห้องอื่นๆ มาเพื่อหาท่านอ๋องใหญ่ ระหว่างนั้นเซียวจุนกำลังเตรียมห่อผ้า เจ้ามีอันใดเทียนกู่ แต่เจ้ามาก็ดีแล้ว ข้าจะได้คุยเรื่องงานราชการที่เราจะต้องทำในสามวันนี้ คือว่าท่านจะขัดข้องหรือไม่ ถ้าเกิดว่าข้าจะให้เหมียวอิงมาร่วมห้องกับท่านด้วย เซียวจุนได้ยินก็ทำท่าไม่ได้ยิน นั่งจัดห่อผ้าทำทีไม่สนใจ ข้าก็ไม่อยากให้นางจะต้องไปพักกับข้าเหตุเพราะว่าในอนาคต ท่านก็จะรับนางไปเป็นชายาจะได้ไม่มีมลทินหรือข้อครหา คนตัวบางได้ฟังก็คิดในใจ ไม่คิดหรอกหรือว่าในขณะที่ยังไม่ได้เปลี่ยนสลับตำแหน่งนี้ การให้นางมานอนที่ห้องนี้ก็ยิ่งจะมีข้อครหา ฟังดูแล้วท่านอ๋องเล็กค้ำหน้าค้ำตาเสียจริง เซียวจุน เจ้ามานั่งตรงนี้ ได้ยินท่านอ๋องเรียกก็ทำใจเดินไป เพราะว่าไม่อยากจะขัดคำสั่งต่อหน้าท่านอ๋องเล็กให้ดูเป็นการไม่ให้เกียรติ เจ้าจะติดขัดประการใดหรือไม่กับสิ่งที่เทียนกู่กล่าว เรื่องอะไรหรือ คนตัวบางทำสีหน้านิ่งเรียบ ก็เทียนกู่น่ะ จะให้เหมียวอิงมาพักร่วมห้องกับเรา ถ้างั้นก็ตามที่ท่านเห็นสมควรเถอะ เทียนกู่ได้ฟังเช่นนั้นก็กล่าวออกไป ว่าที่พระชายาลำดับหนึ่งไม่มีข้อขัดข้อง ถ้าอย่างนั้นข้าจะได้ไปบอกนางให้มาที่นี่ได้ พอท่านอ๋องเล็กเดินออกไป เซียวจุนก็เตรียมออกนอกห้องเช่นกัน แล้วเจ้าไม่กลัวข้ามีสัมพันธ์กับนางหรือ เขาถามก่อนที่อีกคนจะออกไป ได้ยินแบบนั้นก็หันหลังกลับมาทันที ท่านพูดอะไรของท่าน ไม่ว่าท่านจะมีอะไรกับใคร จะเป็นนางสนม นางกำนัล หรือว่าคู่หมั้นของน้อง ที่ยินดีนำเสนอให้ผู้พี่ถึงเพียงนั้น ข้าก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรหรอก อืม งั้นหรือ ใช่ ถ้างั้นลงไปเอาน้ำจันด้านล่างส่งขึ้นมาให้ข้าด้วย คนร่างสูงกล่าวแบบนั้น นอกจากจะไม่รั้งไว้แล้ว ยังสั่งให้ไปเอาสุราชั้นล่างมาถวาย เพื่อที่จะได้อยู่กับเหมียวอิงเป็นการลำพังอีก เซียวจุนกัดฟันกรอดกรอด อืม ได้